อะไรอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ป่าวะ
บ้านนั้นมีคนนะโดนหนึ่งนัดบ้านนั้นมีคนนะ
หัวยิงตุ้ม
วิ่งเข้ามาแล้ว
บ้านนั้น บ้านที่กูมาล่าสุดมีคน ต้องยิงกันเอง
รอว
เฮ้ยกูเห็นอ้าว อ้าว
สวย
ไข่เรียกวงวะมันโคตรเทพเลยสัตว์
ผมเลือกว่ะพี่
ผมก็เฮี้ยแล้วกูมาตรงนี้แต่แรก
ผมกับพี่เลือก พี่ผมกับพี่เลือกไง จริงไหมพี่ คนเลือกนะเรา
โอเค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 สวยสวยสวยยาน้ำกูเยอะด้วยแดกเล่นเลย
เข้าใจเข้าใจ พี่เย็ดเย็ดกันหน่อยนี่อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
อ๋อ
โคตรได้
ใจเย็นใจเย็น
โคตรได้
สัตว์
เฮ้ยพี่ตัวกระโดดว่ะ ด้านนู้น
Enemies ahead!
ตรงเขาเห็นไหม
อยากยิงก็ยิงดิ
ไม่เอาอ่ะ
ผมว่าเราไม่เปิดจุดดีกว่า
ไม่เราเปิดไปแล้วจุดอะเราเปิดไปแล้ว
โคตรสุดอะเออ
เราเปิดไปแล้วจุดอะไม่ทันแล้วตั้งแต่คนยิงคาเก็บเสียงแล้ว
ไม่ ผมยิงไม่โดนเลยพี่ต้องเข้าใจผมนะ มัน
ไม่ ผมไม่ยิง ค่ะ ไม่เก็บเสียงเอ้ยมี
ขอ
เฮ้ยรถระเบิดรถระเบิดน่ะกระบะคันนั้นระเบิดแล้ว
เก็บเสียงข้างบน
เห็นละ
Enemies ahead!
300 เมตรเหรอโอเค
เดี๋ยว
บ้านนี้มีพี่บ้านนี้มี
Enemies ahead!
ใช่ก็มีไง
ผมมองด้วยตาทิพย์แบบมอง
มีตัว
Enemies ahead!
แต่ฟังกูนะ
มองไม่เห็นบ้านแต่มัน
ฟังกูนะบ้านนี้
Enemies ahead!
บ้านเนี้ยมีตัวหนึ่งวิ่งเข้าไปแล้วมีตัวนึงอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันขี่รถมันขี่รถตู้ขี่รถตู้
<coughs> ถ้ามันเข้าใกล้เรานะสมัยที่ยิงจะยิงแม่ง เลย
Enemies ahead!
มันขี่รถตู้มันขี่รถตู้
ตู้
เดี๋ยว รถตู้พี่เนมจำได้ไหม
อุ้ย
ที่เรา วิ่งหนีมันอะ
อืม
<coughs> มันยังอยู่อีกเหรอวะ
ตัว ที่สี่อะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เนี่ยไปกระต๊อบด้านหน้ากัน
สตอปเพี้ยอะไรวะ เฮ้ยไม่ไปไม่ได้เหรอยิงสเปรย์รถเลย
กระต๊อบ ผมขอไปกระต๊อบหน้า
มาแล้ว
ต๊อบนี้ ผมรอมันมาผมยับ ทำไมผมต้องเดินกลับไปอีกวะ ผมต้องเดินกลับไป
ตาย
อีกตัวงอดเปล่า
พี่ประบ้าน
ตายหมด กูได้คิวตายหมดตายหมดตายหมดกูได้คิวตายหมดลองชอบรถตู้นะชอบรถตู้นะเหลือตัวเดียวตัวไหนอะ
พี่ประบ้าน กระต๊อบไม่มีนะ
ไม่
กระต๊อบพี่สวงไม่มีนะ หลังต้นไม้เปล่าดู
เหลือตัวเดียวไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็น ไม่รู้จริงๆไม่เห็น
ขอเช็ค
เฮ้ยเนมโดนอะไรอะ
วงบีบไงอาจารย์ถามแปลก
ลองตายนะจ๊ะคนเดียวก็เสียทั้ง
เบอร์4คือใคร ระวังแตกนะมึง
ผมกลับมาต้นไม้เดิมดีกว่า
รอวงบีบไม่ดีเลย
กูไม่เห็นจริงๆ
ต้นไม้
จริงจังไม่เห็น
ผมว่าบนเขา
ผมกลัวมันโผล่มาตรงนี้แล้วมันก็
ว่าบนเขานี้ป่ะ
ไม่รู้ไม่เห็น ก็
ไม่แน่ใจ
ดีมมองดีมองมาร์กเดียวเลยดีมมึงอะ
เพราะว่ามันเป็นเนินเรามองเห็นด้านบนด้วยไง
มองไว้มองไว้กูไม่เห็นกูมองข้างหน้ากูมองได้แค่ข้างหน้าจริงๆว่ะ งั้นกูต้องปีนหลังคาอีกอันหนึ่งเพื่อมองด้านขวา
ช้าดีกว่าผม ไม่ไหวแล้ว
วิ่งแล้ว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 ไปไกลเลยไปไกลวิ่งแล้วน่ะ
ไม่เห็นครับ ขอ
ใครได้กูได้กูหรือใคร
บอก ผมได้
ไอ้สัตว์มึงเหรอ เสียใจ
ได้เดี๋ยวนะ
กูเอากูมาทำอะไรส่วนคิววะ
ๆไม่รู้
เหมือนกูไม่มีประโยชน์อะไม่มีกูก็ได้นะที่จริงอะ